มีคำสองคำนะที่ ความหมายแตกต่างพอสมควรนะ คืออะไรนะกับอย่างไร คนส่วนใหญ่นี่สนใจอะไรมากกว่าอย่างไรนะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย เจออะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเจออย่างไร เจออย่างไรก็หมายความว่า รู้สึกกับมันอย่างไรทำกับมันอย่างไร หรือมองมันอย่างไร เช่นคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ ปรารถนาอยากจะเจอลาภ เจอโชค แต่ไม่ค่อยสนใจนะว่า จะเจอมันอย่างไร จะวางใจกับมันอย่างไร หลายคนเนี่ยนะ พอได้ลาภแล้วเนี่ย วางใจไม่ถูก เช่น ได้หมื่น แต่ว่าเห็นคนอื่นเขาได้ 20,000 พอมาเปรียบเทียบกันก็เลยเกิดความทุกข์ ได้โบนัส 200,000 อันนี้ก็คือลาภนะแต่แทนที่จะดีใจ ก็ไปเปรียบเทียบกับ คนอื่นเพื่อนร่วมงานที่เขาได้ 200,000 หรือ 150,000 พอ เปรียบเทียบแบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็ทุกข์เลยนะ บางทีคับแค้นด้วย เจอของถูกนะของลดราคา ซื้อมาก็ดีใจ แต่พอมาพบว่ามีเพื่อนเขาซื้อได้ถูกกว่าของชิ้นเดียวกัน คุณภาพเหมือนกันนะแต่เขาซื้อได้ถูกกว่า เป็นไงทุกข์เลย นั่นเจออะไรเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับว่าเจออย่างไร เจอลาภเจอโชคนะ แต่ว่ามองมันไม่เป็นนะมันก็ทุกข์ แต่ถ้า เจอเคราะห์ เจอทุกข์ แต่ว่า วางใจเป็นหรือรู้จักมอง มันก็ไม่ทุกข์นะ เช่นเสียเงิน เงินหาย เป็นพันเลย แต่ก็มองว่าดีนะ ที่ไม่เสียมากกว่านี้ ดีนะที่ โทรศัพท์ไม่หายไปด้วย หรือว่าไม่สูญรถไปด้วยนะ ก็ไม่มีความทุกข์นะ อาจจะรู้สึกว่าโชคดีด้วยซ้ำที่เสียแค่นี้ คนหนึ่งเจอของดีเจอโชคดีได้เจอลาภแต่ว่าเป็นทุกข์ อีกคนหนึ่งสูญเสียเงิน สูญเสียทรัพย์นะแต่ว่า ใจไม่ทุกข์นะ เพราะว่า วางใจ นะแตกต่างกัน ปฏิบัติต่อ เหตุการณ์นั้นไม่เหมือนกัน บางคนเจอความเจ็บความป่วย เจอโรคร้ายนะ แต่เขารู้จักมอง เขาก็ไม่ทุกข์นะ อย่างมีจิตอาสาคนหนึ่งเคยไปเยี่ยม ผู้ป่วยมะเร็ง ใน ที่มาพักรักษาตัวอยู่ ก็ไปเจอเด็กคนหนึ่งอายุ14นะผมร่วงหมดเลย เธอเป็นมะเร็งสมอง แต่ว่าเธอก็ ดูหน้าตา สดชื่นนะ ว่างๆเธอก็วาดรูป โอภาปาสายกจิตอาสาดี ไม่มี ริ้วรอยความเศร้าโศก จิตอาสาก็แปลกใจ คุยไปคุยมาเธอบอกว่าเนี่ยหนูโชคดีนะ ที่ไม่ได้เป็นมะเร็งมดลูกนะมีญาติคนหนึ่งเป็นมะเร็งมดลูกปวดมากเลย หนูโชคดีที่เป็นแค่มะเร็งสมอง โอ้ มะเร็งสมองนี่มันถึงตายนะ แต่ว่า เธอรู้จักมองนะ คือมองว่านะ โชคดีที่ไม่ แย่กว่านี้นะ โชคดีที่ไม่ได้เป็น มะเร็งมดลูก แต่ถ้าเป็นมะเร็งมดลูกล่ะ ก็ถ้ามองเป็นก็อาจจะ รู้สึกว่าโชคดีนะที่ไม่ได้เป็นอย่างใครบางคน ที่เป็นโรคที่ร้ายแรงกว่า อย่างเช่นโรค กล้ามเนื้ออ่อนแรงที่ปลายประสาทหรือโรคล็อกอินซินโดรมนี่พวกนี้หนักมาก แต่ก็มีบางคนนะแม้ว่าเจอโรคที่ว่าเนี่ย เขาก็อยู่กับมันได้ มีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงที่ปลายประสาทเนี่ยอาการเริ่มแสดงตั้งแต่ตอนอายุ9 หรือ 10 ขวบแต่ก็ไม่รู้ตัวนะจนกระทั่ง พอเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ย แขนขาเริ่มอ่อนแรง ไปเรียนหนังสือก็ลำบากต้องให้พ่อนี่อุ้ม หรือขี่คอพ่อเนี่ยขึ้นไปเรียน ชั้นสองนะ ตอนหลังพ่อก็อายุมาก ตัวเธอก็ หนักขึ้นนะ พ่อ นะ พาขึ้น ไปเรียนหนังสือไม่ไหวก็เลยต้องเลิกเรียน อาการก็แย่ลง จนกระทั่งต้องนั่งหรือก็นอนนะเดินไม่ได้ และที่แย่คือปอดก็มีปัญหาหายใจลำบาก หายใจได้แค่ 10% เพราะว่าส่วนไหนที่มีกล้ามเนื้อที่มันแย่ไปหมดเลยค่อยๆอ่อนแรงก็แย่ไปเรื่อยๆ ก็เหมือนกับนอนรอวันตาย หมอบอกว่าอยู่ได้ไม่ถึง20แต่เธอก็ อยู่ได้นะ จนกระทั่งอายุ20วันหนึ่งเนี่ย ได้อ่านหนังสือที่ป้ายืมมาจากห้องสมุดเป็นนิยาย อ่านแล้วเกิดกำลังใจนะ อยาก ไม่ใช่อยากอ่าน มากๆนะแต่ว่าอยากเขียนเลย ก็เลยลองเขียนดู เขียนก็เขียนลำบากนะ ปากกาเนี่ย นิ้วเนี่ยมันไม่มีแรงที่จะ จับปากกา ก็ต้องกดแป้นพิมพ์ ตอนหลังไม่มีแรงกดนะแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์ เพราะว่านิ้วมันเริ่มหงิกงอ นะก็ต้องงอนิ้วเนี่ยแล้วก็จิ้ม กับโทรศัพท์มือถือ ใช้ข้อนิ้วนะใช้ข้อนิ้วจิ้มแป้น ทีละตัวทีละตัวตอนหลังไม่มีแรง เวลาจะเขียนหนังสือนี่ต้องนอนนะเอาโทรศัพท์มือถือวางไว้ข้างหมอน นะด้านซ้ายมือแล้วก็เอามือเอาแขนเนี่ยพาดกับลำตัว แล้วพอตะแคงตัวพอเอียงตัวเนี่ยนิ้วเนี่ยมันก็จะไปจิ้มกับแป้น ทีละตัวทีละตัวเนี่ยเขียนหนังสือแบบนี้ บอกว่าเธอเขียนนิยายตอนนี้เขียนมาแล้ว19 เล่ม มีไฟในการเขียนมากทั้งที่ป่วย ด้วยโรคร้าย หนักกว่ามะเร็งนะเพราะว่าเป็นคนเป็นมะเร็งก็ยังเดินเหินไปไหนมาไหนได้ ไปเที่ยวห้างก็ไปได้สะดวกแต่นี่เธอไปลำบากต้องนั่งรถเข็น เรียกว่าชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์นะ คงไม่มีใครอยากเจอ สภาพแบบนี้ แต่ว่าเธอ ก็เป็นคนที่อยู่กับความทุกข์ได้นะ เธอบอกว่าเนี่ยความทุกข์เนี่ยมันดีกว่าความสุขนะ ความสุขทำให้จิตใจฟุ้งล่องลอย แต่ความทุกข์เนี่ยมันทำให้ เราอยู่กับตัวเองแล้วก็อยู่กับความเป็นจริง ซึ่งดีกว่าการฟุ้งล่องลอยมาก นี่ก็เป็นตัวอย่างนะว่าเจออะไรเนี่ยไม่สำคัญเท่าว่าเจออย่างไร เจอโรคร้ายนะแต่ว่า วางใจถูกรับมือเป็นเนี่ย ก็อาจจะมีความสุขกว่าคนที่สุขภาพดี แต่ว่า ชอบคิดลบคิดร้าย กลด่าชะตากรรม ไม่พอใจกับสภาพที่เป็นอยู่ เพราะมองเห็นแต่หรือคาดหวังแต่สิ่งที่มันควรจะดีกว่านี้ เพราะเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้เขาดีกว่าเขารวยกว่าเขาสบายกว่า ไอ้แบบนี้เนี่ย ก็ทุกข์สิ ให้ลองพิจารณาดูนะเจออะไรเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับเจออย่างไร ส่วนใหญ่เรามักจะไปสนใจว่า ทำไงจะได้เจอของดีๆจะได้เจอโชคเจอลาภ นะเวลาสวดมนต์ หรือว่าเวลาทำบุญก็ อธิษฐานหรือตั้งจิตอยากจะได้เจอ สิ่งดีๆ แต่ว่า ไม่ค่อยสนใจว่าทำงานเราถึงจะมีความสามารถในการ รับมือกับสิ่งต่างๆ อย่างฉลาด ทำยังไงเนี่ยเราจะเจอสิ่งต่างๆแม้ว่าจะแย่ ด้วยใจที่ไม่ทุกข์นะ เช่นมีสติมีปัญญามากขึ้น นะสามารถที่จะมองเห็นประโยชน์ จากสิ่งร้ายๆที่มันเกิดขึ้น หรือสามารถที่จะรักษาใจไม่ให้ทุกข์ไปกับ เหตุการณ์เลวร้ายที่มันมากระทบกับตัวเรา ลองมาให้ความสำคัญนะกับคำว่าอย่างไรมากกว่าอะไร เวลาทำงานเนี่ยนะ ก็เหมือนกันนะ บางคนอยากจะได้เจองานที่เบาๆอยากจะได้เจองานที่ มีเงินเดือนเยอะๆสนใจ ประเภทของงาน มากกว่าว่าจะทำงานนั้นอย่างไร ทำงานอะไรเนี่ยก็ไม่สำคัญว่าทำอย่างไรนะ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานน้อย เป็นงานเสมียนเป็นงานนักการภารโรง แต่ถ้าทำ ด้วยใจที่มีฉันทะ ทำอย่างมีสติ มันก็มีความสุข กว่า ทำงานที่ดูโก้ นะเงินเดือนเยอะ แต่ว่าทำอย่างสังกตาย หรือว่าทำเพราะรู้สึกว่า งานนั้นมันต่ำต้อยนะ ไม่เหมือน เพื่อนที่เขาทำงานเป็น CEO บริษัทใหญ่ๆ ให้เราเป็นแค่ผู้จัดการ ธนาคารสาขาเล็กๆเนี่ย อันนี้ถ้าวางใจแบบนี้ทุกข์เลย ทำงานอะไรไม่สำคัญเท่ากับว่าทำงานนั้นอย่างไร เพราะว่า ถ้าว่าเราวางใจไม่เป็นเนี่ย แม้จะเป็นงานสบาย มันก็ทำให้รู้สึกน่าเบื่อ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยคิดไม่ค่อยตระหนักเท่าไหร่ทุกวันนี้จึงทำงานด้วยความทุกข์ ไม่ว่าจะทำงานราชการจะทำงานเอกชนหรือทำงานวัด นะเพราะคิดแต่ว่า งานนั้นเป็นงานที่ไม่ถูกใจฉัน แต่ลืมที่จะปรับใจให้มันถูกกับงาน นะหรือว่าปรับใจให้ถูกกับสถานการณ์ อันนี้เพราะ ไปให้ความสำคัญนะกับอะไรมากกว่าอย่างไร ไปคิดว่า ทำงานอะไรสำคัญกว่าทำงานอย่างไร แต่ที่จริงตรงข้ามเลย ทำงานอะไร ก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าทำงานอย่างไร ถ้าเราทำงานอย่างมีสตินะ ใจอยู่กับงาน ไม่ไปกำหนดจดจ้องอยู่กับผลที่มันจะเกิดขึ้นไม่พะวงว่า คนเขาจะ พูดถึงงานของเรานั้นอย่างไร ทำงานตรงนี้แต่ว่าคิดข้ามช็อตไปว่า ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยจะมีคนชมเราไหมหรือคนเขาจะตำหนิเราอย่างไรเยอะตรงหรือจะถึงเป้าหรือเปล่า แบบนี้เนี่ยทุกข์เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าทำงาน แม้จะเป็นการกวาดใบไม้ เป็นงานที่ใช้แรงงาน แต่ว่ารู้สึกภูมิใจ นะที่เราได้ทำสิ่งที่มีคุณค่า ระหว่างที่ปัดกวาดใบไม้ก็ มีสติ สติก็ช่วยปัดกวาด ความหม่นหมองในใจออกไป แทนที่จะคิดแต่ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จนะ ก็ใจอยู่กับปัจจุบัน พอใจอยู่กับปัจจุบันเข้านะมันเพลินนะ ก็เป็นการปัดกวาดใบไม้ออกจากถนนแล้วก็ปัดกวาดความหม่นหมองความทุกข์ความเครียดไปจากใจด้วย ไม่ทำอะไรไม่สำคัญแต่ว่าทำอย่างไร มีอะไรมากระทบก็เหมือนกันนะ อย่างพวกเรานักปฏิบัติธรรมเนี่ยนะเราก็ได้รับคำสอนมาว่าเนี่ยจะต้อง ห่างไกลจาก รูปรสกลิ่นเสียงที่มันกระตุ้นทำให้เกิด ความใคร่นะทำให้เกิดความโลภ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เห็นอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับเห็นอย่างไรนะ แม้จะเห็น รูปรสกลิ่นเสียง หรือว่าสัมผัส ที่น่าพอใจ ที่เรียกว่าอิทธารมณ์ ซึ่งสำหรับ คนที่ ไม่ได้ศึกษามา พอเห็นแล้วก็เกิดกิเลส ไม่ว่าจะเป็น โลภะหรือว่าโทสะ งั้นก็ ในการฝึกใจในการฝึก ปฏิบัติของตัวเองเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ แต่ถ้าหากว่าต้องเจอนะ สิ่งสำคัญก็คือว่าจะเจอมันอย่างไร อย่างที่เคยเล่านะมีพระรูปหนึ่งพระติสสะ ท่านเดินผ่าน คฤหาสน์ของเศรษฐีนี และได้ยินนางทาสีร้องเพลง เพลงเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะถือว่าเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ก็ได้เพราะเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักความผิดหวังในความรัก ความไม่เที่ยงนะของความรัก แต่ท่านเดิน ผ่านมาแล้วได้ยินเสียงเพลงนั้น แต่แทนที่จะปล่อยใจไหลไปจนเกิดกิเลสขึ้นมาท่านกลับพิจารณาว่าโอ้ ชีวิตนี้มันไม่เที่ยงนะ สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ร้องเนี่ยมันก็คือความไม่เที่ยงของชีวิต ท่านพิจารณาไปก็ เข้าใจพระไตรลักษณ์นะ ดวงตาเห็นธรรมเลยบรรลุธรรม ขณะที่ ได้ยินเสียงเพลงนั่นแหละ อีกท่านหนึ่งนะท่านชื่อลกุณตกะภัททิยะ ชื่อเดิมคือภัททิยะนั่นแหละแต่ว่าภัททิยะมีหลายองค์นะ ก็เลยมีชื่อขยายว่าลกุณตกะ ท่านเป็นพระที่รูปร่างเตี้ยค่อม บางคนก็นึกว่าเป็นสามเณร วันหนึ่งท่านเดินบนท้องถนนนะ กำลังเข้าไปในเมือง ระหว่างที่เดินอยู่ริมถนนเนี่ยก็มีรถม้าเนี่ยแล่นผ่าน ก็มีหญิงคณิกาเนี่ยนะนั่งอยู่ในรถนะแต่งตัวสวยงาม ประดับเพชรนิลจินดาหรือว่าเครื่อง ดอกไม้ พอขับรถผ่านมาเห็นนางเห็นท่านลกุณตกะภัททิยะเห็นดู รูปร่างดูน่าเอ็นดูนะ นางก็ยิ้มนะยิ้มจนเห็นฟันเลย ท่านลกุณตกภัททิยะนี่ก็เห็นภาพนั้นนะ เห็นนางกำลังยิ้ม แต่แทนที่จะเกิดความเพลิดเพลิน หรือว่าเกิด ราคะขึ้นมา หรือเกิดความยินดีในภาพนั้นท่านกลับพิจารณา ฟันนะฟันของนาง พิจารณาเอาฟันเป็นอารมณ์กรรมฐาน ก็ เห็นเลยนะ อาการ32เกสาโลมานะขาทันตาตาโจนะ ผมขน ฟันเล็บหนังนะ พิจารณาก็เห็นความไม่งามเห็นความ พร่องของร่างกายของสังขาร ก็คือเห็นว่าร่างกายนี้เป็นทุกข์ ท่านก็เกิดปัญญาขึ้นมาเลยนะเป็นพระอนาคามีณขณะนั้นเลย ไม่ได้พิจารณาซากศพนะ หรือว่าไม่ได้ บรรลุธรรมเพราะฟังธรรมจากพุทธเจ้า แต่เพราะว่าได้เห็นภาพ ซึ่งสำหรับบางคนเนี่ย มันทำให้เกิด โลภะเกิดราคะเกิดตัณหา แต่ว่าท่านมองอีกแบบหนึ่ง พิจารณาก็ เห็นไตรลักษณ์เลย อันนี้ก็เหมือนกันนะ เห็นอะไรไม่สำคัญเท่ากับว่าเห็นอย่างไร ถ้าหากว่า เห็นภาพ นะในทางที่กระตุ้น ให้เกิด กามคือความพอใจ เกิดตัณหา สำหรับบางคน แต่ถ้ามองแล้วเนี่ยนะเห็นแล้วเนี่ยมีอินทรียสังวร นะเกิดความสำรวมอินทรีย์สำรวมอินทรีย์คือการมีสติรักษาใจ ไม่ให้ อกุศลหรือบาปครอบงำ เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง นะหรือว่าลิ้นรับรส อันนี้ก็ ใจก็เป็นปกติได้ อันนี้ก็เป็น เรื่องสิ่งที่พึงตระหนักนะว่า เห็นอย่างไรเนี่ยมันสำคัญกว่าเห็นอะไร นับถืออะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับว่านับถืออย่างไรนะ คนที่นับถือศาสนาแต่นับถือด้วยความงมงาย แม้ศาสนาจะเป็นศาสนาที่ดีเช่นพุทธศาสนา แต่ว่างมงาย หรือว่านับถือแต่ไม่ปฏิบัติ นับถือแล้วเนี่ย ก็อย่างหวังพึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ ให้มาช่วยดลบันดาล แทนที่จะใช้ความเพียรของตัวแบบนี้เนี่ย อาจจะสู้คนที่ไม่นับถือศาสนาไม่มีศาสนา แต่ว่ามีจิตเมตตา เพื่อมนุษย์ แล้วก็สรรพสัตว์ เราจะพบว่ามีคนที่ไม่นับถือศาสนาหรือไม่มีศาสนานะแต่เป็นคนที่มีเมตตากรุณามาก ตัวเพื่อส่วนรวม แม้กระทั่งอุทิศตัวเพื่อ พิทักษ์รักษาชีวิตของสรรพสัตว์ เห็นสัตว์ถูกทรมาน ในห้องทดลองหรือถูกทรมาน ใน ปศุสัตว์นะเขาก็รณรงค์ เพื่อ คุ้มครองสวัสดิภาพหรือว่าเพื่อรักษาสิทธิของสัตว์เหล่านั้น พวกนี้เขาก็ยอมนะยอม ลำบากนะ บางทียอมติดคุกเนี่ยเรียกว่ายอมทุกข์ยอมยากเพื่อช่วยเหลือสรรพสัตว์หรือเพื่อมนุษย์ ในขณะที่คนที่นับถือศาสนาจำนวนไม่น้อยเนี่ยเห็นแก่ตัว คิดถึงแต่ตัวเอง มีคนที่ไม่นับถือศาสนาจำนวนมากนี่ที่เขาใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมาก แต่ว่าคนที่นับถือศาสนาจำนวนมากนี่ไม่สนใจ แม้กระทั่งวัดวาอารามเนี่ยที่ตัวเองไปเคารพสักการะก็ทิ้งขยะ หลายคนไปกราบบูชา สักการะพระพุทธเจ้าที่ เขาคิชกูฏนะ มูลคันธกุฎีเนี่ย ไปด้วยความเคารพนับถือด้วยความศรัทธาแต่ว่าทิ้งขยะ ไว้บนนั้นเนี่ยเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องธูปนะกล่องเทียน คิดแต่ว่าจะไปเอาบุญนะแต่ว่าทิ้งขยะเอาไว้ อันนี้ก็เรียกว่าไม่มีความสำนึกต่อส่วนรวม ไม่เคารพสถานที่ การนับถือศาสนาของเขาเนี่ยมันก็เลยมีประโยชน์น้อย งั้นให้เราตระหนักนะว่า อย่าไปคิดว่าฉันมีศาสนาแล้วเนี่ยนะ ฉันประเสริฐคนอื่น เห็นคนที่เขาไม่มีศาสนาว่าเป็นคนที่น่ารังเกียจ บ่อยครั้งเนี่ยคนที่ไม่มีศาสนาหรือไม่นับถือศาสนานี่เขา มีคุณธรรมมีจริยธรรมนะ มากกว่าคนที่ มีศาสนาด้วยซ้ำ บางคนนี่เขาอาจจะนับถือผีนับถือไสยศาสตร์นะแต่ว่าเขาไม่เบียดเบียนผู้คนไม่เบียดเบียนสัตว์ ไม่ตัดต้นไม้ แต่คนที่อ้างว่านับถือศาสนาที่เป็นวิทยาศาสตร์นะ มีเหตุมีผลนี่แต่ว่า กลับทำลายป่านะ ทำลาย ธรรมชาติ นะเพื่อ เอาไปแปลเป็นตัวเงิน แบบนี้ก็มีเยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราตระหนักนะว่าเนี่ยนับถืออะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับว่านับถืออย่างไร ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะพูดให้ชี้เห็นว่าเนี่ย อะไรเนี่ยไม่สำคัญเท่ากับว่าอย่างไร เวลาเราเจออะไรเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปโวยวายตีโพยตีพายว่ามันเจอ สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่สำคัญกว่าคือว่าเราจะเจอกับมันอย่างไร เจอกับมันอย่างไรเนี่ยหรือรับมือกับมันอย่างไรเนี่ยมันอยู่ในวิสัยของเรา ไอ้เจออะไรเนี่ยเราควบคุมบังคับบัญชาไม่ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศไม่ว่าจะเป็นผู้คน ไม่ว่าจะเป็นโชคหรือเคราะห์ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมัน แทบจะไม่อยู่ใน อำนาจของการควบคุมของเรา เราไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะต้องเจอแต่คนดีๆ นะเจอโชคเจอลาภ นะเจอสิ่งที่ ชวนให้พอใจ เจอคนที่น่ารักนะเจอคนที่ถูกใจ นะเราไม่สามารถจะ คาดหวังแบบนั้นได้หรือถึงคาดหวังก็ไม่สามารถจะเป็นไปอย่างที่เราคาดหวัง แต่สิ่งที่อยู่ในอำนาจของเราเนี่ย ก็คือการปฏิบัติต่อสิ่งที่ เกิดขึ้นกับเรา ไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส หรือธรรมารมณ์ เหตุการณ์ผู้คน ฝนฟ้าภูมิอากาศ ไอ้พวกนี้เราคุมไม่ได้ แต่ว่าเราเกี่ยวข้องกับมันอย่างไรเนี่ยมันอยู่ในวิสัยที่เราจะจัดการได้ อันนี้แหละคือความหมายคำว่ากรรมนะ กรรม เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างที่พูดไปแล้วเมื่อวาน เมื่อเราเจออะไรก็ตามเนี่ย แม้มันจะ ไม่ดีแม้มันจะเป็นเหตุร้ายเนี่ยแต่ว่าถ้าเรา รู้จักใช้กรรมดี อาศัยกรรมที่ ถูกต้องตามเหตุตามปัจจัยนะ กรรมในที่ว่านี้ โดยเฉพาะนะการมอง หรือว่าความเข้าใจต่อสิ่งนั้น หรือพูดง่ายคือรู้จักวางใจให้เป็น นะถ้าเราวางใจให้เป็นเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นถูก สิ่งแย่ๆก็กลายเป็นดี ร้ายก็กลายเป็นดีได้หนักก็กลายเป็นเบาได้ นะ หรือว่า โทษก็อาจจะกลายเป็นคุณนะ เคราะห์ก็อาจจะกลายเป็นโชคได้ เจอสิ่งแย่ๆสิ่งที่มันเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ แต่เกี่ยวข้องกับมันถูกมันก็กลายเป็นสิ่งที่ ส่งเสริมพรหมจรรย์หรือว่าทำให้ออกจากทุกข์ได้ อย่างเช่นพระติสสะหรือว่าพระลกุณตกะภัททิยะที่ท่านเป็นแบบอย่าง ทั้งหมดนี้มันอยู่ที่ใจของเราอยู่ที่การกระทำของเรา งั้นถ้าเรามาฝึกการกระทำของเรานะฝึกสร้างกรรมดีแล้วก็ฝึกใจ ให้มีมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมที่ดี มีสติมีปัญญา เจออะไรก็ ผ่านไปได้ตลอด นะก็ เอาเช้านี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้